สวัสดีครับผมอยู่กับบีพาไปไหนนะครับ วันนี้ จะพาไปชมบรรยากาศฟาร์มไก่ของผมนะครับ ที่ทำน่าจะเสร็จสัก 95%แล้วล่ะดูถนนทางเข้าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงทางเข้าซุ้มฟาร์มไก่ของผมแล้วนะครับ โอ้โหบรรยากาศป่าไม้เขียวขจี <coughs> เติมออกซิเจนกันหน่อย ว้า มีสนามซ้อมด้วย กุ๊ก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